สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์นะคะ มาค่ะมากินข้าวกับแม่เวียง มื้อนี้ซั่วไก่ กินผู้เดียวเนาะ กินผู้เดียวตลอดละเช้าเที่ยง ซั่วไก่แซ่บๆผักหลายๆ ทั้งวัน โอ้ย ผักกระถินมันบ่แก่ปานใด ปอกยาก กินกระเทิน แต่ว่ากระเทินทำนี่แซ่บดีเด้ มันดี กินผู้เดียวก็โอ๊ยตอน มื้อคืนนี้ปอนก็บ่กินนำคือเก่า เพิ่นไปกินวันเกิดอันเฒ่าแก่เนี่ย ข้าวก็เลยอุ่นแล้วอุ่นอีกเหนียวปานตัง เหนียวแห้งแล้ว มื้อแลงย้านบ่อุ่นดอก ยกออกไปไว้ให้ เป็นเพื่อนรักสี่ขาที่บ้าน ซั่วไก่ แต่ก่อนแม่เวียงบ่รู้จักคำว่าซั่วไก่ เพราะอั่น แต่งงานมา แต่งงานมาอยู่สกล จั่งรู้จักคำว่าซั่ว แซ่บเดะบาดติดใจเดะบาด อิหยังเขาเจ้าก็ซั่วหมดเนาะ ซั่ว อู้ย มักแรงแม่น ซั่วอีเกียเด้อ อีเกียมากินบักสีดา ยามดำนาดำนา ดำนาแล้ว อีเกียมากินบักสีดา เอาด่าง เอาด่างไปห่างเอา ต้นสีดา มาซั่วโอ้ยแซ่บคักหลาย กระดูกมันกรอบกรอบเด้อีเกีย ยำเท่ากระดูกมัน ก็ซับซับซับคืออ่อมนี่ล่ะ แต่ว่าต้มซั่ว มันเป็นอีเกียน้อยเด้ อีเกียน้อยตับต้นตาลนั้น เขาบ่กินดอกมันขิวบ่แซ่บ ต้องอีเกียแม่ไก่อีเกีย ไม่กินหมักสีดา บ้านน่ะปลูกต้นสีดาไว้ต้นใหญ่เนาะงาตั้งหมดสีดาน้อยแต่เก่าหน่วยลงสุกแล้วหน่วยเหลืองทอ โปรตีน หอมหอมนี่ล่ะ มันก็สิแตกกิ่งก้านสาขาโอ้ยอีเกียมาหลายยามมื้อคืน มากินยามมื้อคืน เอาด่างห่างเอาโอ้ย ติด ได้มื้อละสองสามตัว ความแน่ซั่วแน่แล้ว อีเกีย แซ่บเลยค่ะ คือมื้อนี้ไม่ได้กินแล้ว จักมันมีหรือบ่ซุมื้อนี้ก็ได้ บ่มีต้นสีดา ก็เลยบ่รู้ว่ามันมีหรือบ่มี สมัยก่อนผ่านมา ผ่านมาสี่สิบปีแล้วเนาะ แต่กี้มันหลาย แต่ก่อนมันก็ธรรมชาติมันก็อุดมสมบูรณ์เนาะ มาอยู่แนวกินก็หากินเอง บ่ได้ซื้อ ยามนี้ก็ห้างนกกระเต็น ยามเกี่ยวข้าวนอนอยู่นาห้างนกกระเต็น มันสิเป็นตั้งบาน เป็นหกจงโค้งลงมาจั่งซี้ กับมีด่าง เอาด่าง ด่างใส่ พอนกเต็นบินเข้าไปแล้วมันก็สิฮุบเข้า เขาเอิ้นตำบาน นกกระเต็นก็หลาย ผ่านมา ผ่านมาสี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ เอาเข้ามาขาย ตัวละบาท <laughs> นกกระเต็น แต่ว่ามื้อหนึ่งได้หลายอยู่เดะได้เป็นสิบกว่าตัวพู้นเดะ อ่า น่าจักว่าได้นกหยังต่อนกอิหยัง ขึ้นมาแล้วก็ อั่น อยู่นาเนาะมันก็อึด ก็บ่มีน้ำมูกน้ำมันสิทอดไข่สิทอด เจียวไข่เจียวหยังกินก็บ่มีก็ ปาดเอาหม้อง หม้องท้องหม้องก้นนกกระเต็นนั่นแหม ใต้ท้องมันน่ะ ค่อนค่อนมาทางก้นมันน่ะ แต่ว่าทางใต้ท้องเดะ ปาดเอาน้ำมันมัน พวงน้ำมันมัน จืนไว้จืนไว้มื้อละเล็กละน้อย โอ๊ย ได้เป็นขวด เพราะว่ากินนกดู๋เดะ มันกินแต่นกหลาย จนเปิดมากินนก จักปิ้งจักอ่อมจักหมกจักซั่ว โอ๊ย กินแต่นก นั่นล่ะ ก็ได้น้ำมันนกนั่นล่ะไว้ น้ำมันนกไว้ท่าเจียวไข่ ยามกลับมาบ้านก็ซื้อไข่ไว้ เจียวกิน หอมแท้แท้เดะน้ำมันนกน่ะ หอมหอม แซ่บคัก ค่ะสวัสดีค่ะแม่เวียงไปขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ